Traffic Channel T V Online.
นี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้มูลนิธิจราจรกำลังอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะครับ เรากำลังทำภารกิจในการรับคนกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งขณะนี้ก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับผมมูลนิธิจราจรก็มาทำกิจกรรมดีๆกันครับวันนี้ครับ ผู้โดยสารนะครับฝั่งขาเข้านะครับซึ่งมาจากภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับตอนนี้ รถก็ยังไม่เป็นที่หนาแน่นเท่าไหร่นักนะครับยังพอคล่องตัวอยู่ วันนี้ก็ อีกสักครู่นะครับประมาณสักตีห้า มูลนิธิจราจรก็จะทำการรวมแถวเพื่อรับคนกลับบ้านครับ ตอนนี้นะครับท่านนิพนธ์เจริญผลและก็ อาสามูลนิธิจราจรนะครับก็ได้ร่วมอาสาเพื่อที่จะ จัดระเบียบนะครับกับผู้ที่สัญจรไปมาเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับเพื่อที่จะต่อรถไปนั่งรถแท็กซี่ข้างนอกนะครับเนื่องจากว่าบริเวณข้างในนี่แออัดมากนะครับ มูลนิธิจราจรก็ช่วยอำนวยความสะดวกเต็มที่ครับในขณะนี้ครับ
ไปต่อรถข้างนอกได้เลยค่ะ แท็กซี่ต่อคันนี้ค่ะไปต่อค่ะคันนี้ยาวเหยียดเลยค่ะจะได้นานนะคะ ไปไปไปเรียกแท็กซี่ข้างนอกได้นะคะ ขึ้นคันนี้ค่ะ ขึ้นรถคันนี้แล้วไปไปไปต่อแท็กซี่ด้านนอก
ครับขณะนี้นะครับผู้โดยสารที่อยู่บริเวณหมอชิตซึ่งเดินทางมาต่างจังหวัดนะครับก็กำลังแออัดกันนะครับเพื่อที่จะรอรถนะครับ ขณะนี้เราก็จะรอรถเพื่อนั่งรถบริการฟรีนะครับไปยัง จุด บี ที เอส หรือว่าตรงบริเวณ แท็กซี่ข้างนอกนะครับเพื่อความสะดวกและก็การที่จะระบายคนออกจากพื้นที่นะครับให้เร็วที่สุดในวันนี้ครับ
ครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้ มูลนิธิจราจรมาช่วยในการ ต้อนรับ นักท่องเที่ยวที่มาจากภูมิลำเนาและต่างจังหวัด ที่หมอชิต ผู้โดยสารสายเหนือกับสายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่เดินทางเข้ากรุงเทพช่วงนี้กำลังเดินทางทยอยเข้ามานะครับซึ่งขณะนี้นั้น ได้ประสานงานทางรถขสมกที่รับพี่น้องประชาชนนะครับตกค้างจำนวนมากเลยครับเพื่อจะไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับก็ขอพี่น้องครับ
ครับขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับมูลนิธิจราจรของเราครับทำด้วยศรัทธาอาสาด้วยใจครับ กำลัง แนะนำนะครับสำหรับประชาชนที่เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับขึ้นรถบริการคันนี้นะครับบริษัทขนส่งจำกัดบริการฟรีเพื่อที่จะเดินทางไปยัง บี ที เอส หรือว่าเรียกแท็กซี่ข้างนอกครับผมเพื่อระบายคนออกจากพื้นที่ครับ ขณะนี้ก็กำลังออกเดินทางแล้วครับ ก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับ
แยกกันตายพี่ผมก็พยายามบอกเขาแล้วว่าเฮ้ย
แปลกมากเลยนะ
ไม่หรอกอยากได้พิเศษ เข้าในนี้มันไม่ได้ไงฮะมันได้ปกติ
อ๋อ
มาน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวสงสาร
บรรยากาศของผู้โดยสารนะครับที่กำลังรอเพื่อที่จะเรียกแท็กซี่นะครับ ขณะนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ มีผู้โดยสารรอเป็นจำนวนมากครับขณะนี้ เพื่อเดินทางเข้ากรุงเทพถึงหมอชิดแล้วก็ต้องรอต่อรถกลับยังที่พักครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จิตอาสาจราจรมูลนิธิจราจรนะครับได้มา ต้อนรับพี่น้องที่กลับจากต่างจังหวัดนะครับจากจากบ้านมาทำงานในกรุงเทพนะครับมาทยอยกันมามากมายนะครับ ก็มีบริการแท็กซี่ในก็รอคิวกันยาวหน่อยนะครับเรามีบริการที่จะออกไป บี ที เอส นะครับฟรีนะครับและแท็กซี่นอกนะครับ เนี่ยมูลนิธิจราจรเราก็มาร่วมไม้ร่วมมือที่จะให้ขนส่ง ปลอดภัยนะครับ
ครับและนี่ก็คือวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับที่มูลนิธิจราจร ได้มาทำงานบุญงานกุศลนะครับเป็นอาสาจราจรนะครับรับคน กลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครในช่วง เทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
Traffic Channel ที วี Online.